สวยไม่ไหว สวยมาก
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ journey เจอนั่น เจอนู่น EP ที่ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราพาไปเที่ยว Panda Selfie ตึก IFS เมืองโบราณนะครับ อันนี้ทีนี้เราก็จะไปที่เที่ยวที่ยอดฮิตอีกหนึ่งที่นะครับ โดยอุทยานที่เราเลือกไปนะครับ เป็นอุทยานระดับ 4A แล้วก็ 5A ที่ดังของจีนนะครับ นั่นก็คือปี้เผิงโก แล้วก็สี่ดรุณีหรือฉวงเฉียวโกนะครับ ที่เรามาเที่ยวที่ในเมืองนะครับ อันนี้เรามาเที่ยวเอง แต่ส่วนที่เราเข้าอุทยานเนี่ย เราใช้บริการของทัวร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราบอกทีหลังนะครับว่าใช้ทัวร์ของอะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่ก็จะมีอยู่ในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ในส่วนของเช้าวันที่ 3 นะครับ ช่วงเช้าประมาณสัก6โมง 6โมงครึ่งนะครับ แล้วก็มาหาอาหารเช้ากินเป็น อาหาร local นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ทางทัวร์เนี่ยส่งมารับเรานะครับ ก็มีพี่คนไทยอีก2คน แล้วก็เราซึ่งเป็นคนไทยอีก2คนนะครับ รถก็มารับเราที่หน้าโรงแรมเลยนะครับ ส่วนอันนี้ทางรถที่เขามารับเราที่โรงแรมเนี่ย ก็จะมาส่งเราที่จุดขึ้นรถนะครับ อันนี้ก็นี่รถบัสคันสีเหลืองก็มาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรานั่งบนรถนะครับ เป็นรถทัวร์นั่งสบายเลยครับ ส่วนใหญ่ในทัวร์ของเราเนี่ย เกินครึ่งเลยสัก 70% เนี่ยเป็นคนจีนนะครับ แล้วก็มีคนไทยอีกประมาณสัก 6 คนประมาณเนี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่คนจีนเนี่ยเขาก็ยังมาเที่ยวในเมืองในบ้านเขา เพราะว่าเนื่องด้วยประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ที่เที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราใช้เวลาเดินทางจากเมืองเฉิงตูก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแวะพักให้ประมาณ 1 ที่นะครับ อันนี้สำหรับทัวร์ที่เราไปนะครับ ห้องน้ำระหว่างทางก็เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมทิชชู่เปียกแล้วก็ ที่ชำระที่เราซื้อได้ใน Shopee นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้จุดแวะพักก็มีขนมมีอาหารอะไรให้ซื้อนะครับ อันเนี้ยถ้าใครเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยก็ซื้อไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ในส่วนของเส้นทางที่เราไปทางปี้เผิงโกหรือสี่ดรุณีนะครับ อันเนี้ยในเส้นทางก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ครับ และตอนนี้ก็ได้มาถึงปี้เผิงโกแล้วนะครับ อันนี้เราก็เข้ามารับตั๋วก่อนนะครับ จากไกด์นะครับ เมื่อรับตั๋วเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะใช้ตั๋วเนี่ยคู่กับพาสปอร์ต เข้าไปในอุทยานนะครับ นี่ครับข้างทางก็จะมีพวกไส้กรอกมีเนื้อมีน่าจะเป็นเนื้อจามารีนะครับแล้วก็พวกผลไม้ขายอยู่ริมทางเลยครับ สำหรับปี้เผิงโกนะครับเรานั่งรถที่เข้าอุทยานนะครับเรานั่งรถไปลงจุดแรกก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับอันนี้จุดแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งก็จะเป็นริมทะเลสาบกว้างๆสะท้อนตัวภูเขา ในช่วงที่ไปก็แอบเสียดายนะครับมีใบไม้เปลี่ยนสีเล็กๆนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงปกติแล้วเนี่ยใบไม้จะเปลี่ยนสีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ในจุดนี้แนะนำให้ถ่ายรูปก่อนนะครับอันนี้ก็จะได้มุมวิวกว้างๆเป็น landscape นะครับเราแนะนำให้ถ่ายรูปจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นจุดวิวน้ำตกนะครับอันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้เพราะมีน้ำตกสวยกว่าจุดนี้แนะนำให้ถ่ายนะครับเพราะว่า มองไปทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นเห็นวิวภูเขานะครับ แล้วทีนี้เราเดินต่อมาเรื่อยๆก็เดินชมวิวชมอะไรข้างทางชมนกชมไม้อะไรก็ได้ครับก็เป็นวิวก็ถ้าเห็นตรงไหนสวยๆก็ถ่ายรูปได้เลยครับตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดไฮไลท์เท่าไหร่ก็จะมีพวก ชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยให้ถ่ายอันนี้ก็จะได้ feel เดินในอุทยานเดินในสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นรถนะอันนี้ก็เดินต่อมาก็จะเป็นวิวผืนน้ำกว้างๆเลยน้ำใสสวยครับจุดนี้ก็อาจจะถ่ายรูปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ จะมีรถอุทยานให้ขึ้นนะครับ อันนี้เราขึ้นมาก็จะเป็นจุดเหมือนจุดแวะพัก มีอาหาร มีน้ำดื่ม มีอะไรขายอยู่ตรงนี้นะครับ อ้อ จุดนี้นอกจากมีร้านอาหารมีอะไรแล้วมีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำสะอาดโอเคเลย แต่ว่าเข้าไปก็อย่าลืมพวกทิชชู่เปียกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ของเราเนี่ยในจุดของแวะซื้ออาหารเนี่ยเรามาค่อนข้างจะบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อันเนี้ยเราดูว่าเราจะกินเมนูไหน เราก็ ถ่ายรูปหรือ จดเมนูนั้นไป แล้วก็มาบอกที่จุดคิดเงินนะครับ อันนี้เราต้องจ่ายเงินก่อน แล้วก็เราค่อยเดินเอาใบเสร็จเนี่ยไปที่ร้านว่าเราจะเอา อาหารชนิดไหน เอาแบบไหน เอากี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องจ่ายเงินก่อนแล้วเอาใบเสร็จไปนะครับ ในส่วนของที่เราไปเนี่ย ตอนนี้ร้านอาหารก็ค่อนข้างจะปิดเยอะแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ นี่ครับ ภาพกว้างๆในจุดที่แวะพักนะครับ แล้วต่อมาจากจุดที่แวะพักนะครับ เราขึ้นรถต่อไปในจุดนี้บริเวณที่จะเป็นรถ มินิคันเล็กๆนะครับ เหมือนเป็นรถไฟฟ้าคันเล็กๆ อันนี้ก็จะไปตามทางเรื่อยๆนะครับ จุดนี้แนะนำให้ถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ามองไปข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นวิวเป็นภูเขาถ้าฟ้าโล่งๆเปิดๆไม่มีเมฆเนี่ยก็จะเห็นภูเขาก็ด้านหลัง อันนี้ก็จะสวยนะครับ แต่จะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์
เพื่อนอะไรล่ะ
ที่ว่าถ่ายรูปกับวิวน้ำตกที่สวยๆที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะ ตรงนี้ขึ้นรถมาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือจุดน้ำตกที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกัน อันนี้พอดีว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะ จุดนี้จะเป็นน้ำตกไฮไลท์ แล้วก็มาต่อจุดนี้ ก็จะเป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถ้ามาเอง ตรงนี้ต้องเสียค่าตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เนี่ยเรามากับทัวร์ ซึ่งทางไกด์เนี่ยเขาจะส่ง QR แล้วก็รวมทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของปี้เผิงโกนะครับ อันนี้ใครดูแล้วก็กด pause และ save ไปได้เลยนะครับ อันนี้หลังจากเราเสร็จแล้วทางทัวร์ครับก็จะพาเราไปทานอาหารนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหม้อไฟหม่าล่านะครับ ไปแบบร้าน local เลย แล้วก็มีอาหารให้แบบนี้ก็กินรวมกันโต๊ะหนึ่งก็ประมาณ8-10 ท่านนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศแบบ local เลยนะครับ อันนี้เขาก็มีลูกค้าที่เป็นพื้นเมืองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นที่พักซึ่งจะบอกว่าที่พักอลังการงานสร้างมากครับ ซึ่งพอทุกคนได้รู้ค่าทัวร์แล้วเนี่ยจะบอกว่าที่พักรวมทัวร์เนี่ยราคาถูกมาก และนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ดูอ่างน้ำครับ อ่างอาบน้ำเนี่ยใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มากเลยครับ อันนี้เป็นที่นอนนะครับ ที่นอนก็ใหญ่มากเลย เป็นที่นอนเนี่ยเราได้เป็นเตียงแบบ king size แบบเตียงคู่เลยนะครับ ใหญ่มากนอน2คนนะครับ อันนี้ครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่4นะครับ หรือวันที่2ที่เราขึ้นเขานะครับ ส่วนวันนี้อันนี้ก็คือบรรยากาศที่เส้นทางที่ไปสี่ดรุณีนะครับ มีหิมะตกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางทัวร์เนี่ยเขาแวะเส้นทางที่เราผ่านเนี่ยแวะให้ถ่ายรูปหรือแวะให้ซื้อของนะครับนี่ครับ สวยๆ ฟินๆ แบบนี้เลย อันนี้แค่เส้นทางระหว่างทางเนี่ยก็สวยมากแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารของชาวบ้านเนี่ย ซึ่งจะขายอยู่แต่ตอนเราไปเนี่ยเขายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไปสั่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะทำให้อะไรแบบเนี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่เห็นหลังๆเนี่ยทางทัวร์หรือว่าทางอะไรเนี่ย เราบอกให้เขาแวะได้นะครับลองเซฟรูปแล้วก็ให้เขาแวะได้นะอันนี้ก็มาถึงตอนเช้าเนี่ยมาถึงที่สี่ดรุณีเนี่ยก็ประมาณ10 โมงแล้วประมาณ9 โมงถึง10 โมงประมาณนี้ครับ อันนี้ไกด์เอาตั๋วมาให้เราเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถ นำพาสปอร์ตเนี่ยไปเข้าที่จุดเช็คอินจุดเข้าได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเรามาที่สี่ดรุณีเนี่ยไม่ต้องกลัวเขาแซงคิวอะไรนะครับซึ่งการจัดการเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆต่อแถวกันเข้าไปครับก็ไม่มีการแซงคิวอะไรอันนี้อุ่นใจได้นะครับ นี่ครับรถบัสอุทยานมาแล้วที่สี่ดรุณีไม่เหมือนที่ปี้เผิงโกอย่างหนึ่งคือ เราต้องนั่งรถไปที่จุดสุดท้ายหรือจุดด้านบนสุดก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็มาถึงจุดด้านบนสุดนะครับของสี่ดรุณีนะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าถ้าใครมากับทัวร์อย่ามัวอยู่ที่ จุดแรกนานจนเกินไปของเราเนี่ยอยู่จุดแรกนานจนเกินไปแล้วทำให้จุดหลังๆเนี่ย ค่อนข้างเที่ยวได้น้อยเรามาอยู่จุดเนี้ยใช้เวลานานมากประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงกว่าเลยครับส่วนใครที่มาเองเนี่ยก็ลองบริหารเวลาเพราะว่า ทางทัวร์หรือทางไกด์เนี่ยเขานัดกับเราเนี่ยประมาณสัก บ่ายสามบ่ายสามครึ่งเนี่ยต้องลงไปที่จุดสุดท้ายที่เราขึ้นรถมานะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกมันทอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผสมผงหม่าล่าคนไทยกินได้แน่นอนส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 20-30 หยวนนะครับ อ้อแล้วกระป๋องออกซิเจนนะครับแนะนำถ้าซื้อมาจากข้างล่างได้เนี่ยให้ซื้อมาจากข้างล่างดีกว่านะครับหรือว่าถ้าเราอยู่ในเมืองเฉิงตูเนี่ย ซื้อและนำขึ้นมาดีกว่าคิดว่าน่าจะถูกกว่าของเราซื้อจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยประมาณ20 หยวนนะครับ นี่ครับแล้วก็พี่แม่ค้านะครับก็พูดไทยได้ด้วยพูดไทยชัดเลย วันที่เราไปก็ดีได้เห็นทั้งใบไม้เปลี่ยนสีนิดๆแล้วได้ฟิลหิมะตกด้วยนะครับนี่ไปดูบรรยากาศกันเลย ใครที่พอเที่ยวเมืองไทยได้เยอะๆแล้วหรือว่าไปมาหลายที่แล้วแนะนำนะครับที่จีนก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่ามานะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยผมรวมๆแล้วเนี่ยต่อคนเนี่ย 16,000 ถึง 18,000 รวมค่าตั๋วเครื่องบินแล้วนะครับรวมค่ากินอะไรอย่างเงี้ยครบหมดแล้วแนะนำว่าอยากให้ลองมาซึ่งมันสวยมากจริงๆมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งแล้วการเดินทางไม่ยากอยากให้ลองมานะครับ เสร็จจากจุดแรกซึ่งใช้เวลานานไปหน่อยนะครับเรานั่งรถบัสต่อลงมานะครับเป็นบัสอุทยานเหมือนกันก็นั่งต่อลงมาที่จุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของสี่ดรุณี ซึ่งคนมาถ่ายรูปกันเยอะก็มุมกว้างๆก็หามุมหาจุดถ่ายรูปกันได้เลยเต็มที่เลยนะครับมาที่จีน อย่าเขินอย่าอายถ่ายรูปไปเลยครับถ่ายให้เต็มที่ถ่ายให้เราพอใจ นี่ครับแล้วเสร็จจากจุดนี้เราก็จะนั่งรถต่อลงไปนะครับ ส่วนมุมไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือการนั่งตรงกลางถนนแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแต่อย่าลืมรถบัสอุทยานเร็วมาก รีบถ่ายรีบลุกนะครับ ซึ่งขาลงเนี่ยคนจะน้อยไม่เยอะเหมือนตอนขาขึ้นนะครับ ก็รถเนี่ยก็ถ้าเราไม่อยากลงจุดไหนเนี่ยเรานั่งต่อไปได้เลยเป็นรูทยาวได้เลยครับ ก็คือถ้าใครจะนั่งจากจุดบน ลงมาจุดล่างสุดที่เป็นจุดกลับก็สามารถนั่งได้จากจุดบนเลย อันนี้เป็นวิวบรรยากาศระหว่างทางนะครับ แล้วก็จุดนี้ที่เราแวะนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันที่ถ้าผมจำไม่ผิดเรียกว่า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ ที่ว่ามันมีต้นไม้ขึ้นอยู่กลางทะเลสาบ ที่ยืนต้นอยู่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ อันนี้แล้วก็มันก็จะอยู่ติดๆกับจุดที่เป็นจุดคาเฟ่ จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดแวะพักของนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับจุดวิวคาเฟ่ก็จะเป็นอันนี้ขึ้นมาบนชั้น2นะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ากาแฟนี่น่าจะอยู่ประมาณ50หยวนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หรือลองดูราคาได้นะครับ และนี่เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่คนจีนเขามาถ่ายรูปกัน แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้เขาต่อคิวกันเยอะ ใครมาก็ลองถ่ายดูเขามีกระจกวางแล้วก็เหมือนถ่ายแล้วก็มันจะสะท้อนกับไอตัวภูเขานะครับ นี่ครับเส้นทางของสี่ดรุณีนะครับ กดพอสดูได้เลย และอันนี้เรากลับกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างทางลงนะครับ แล้วก็แอบมาเฉลยนะครับ ของเราใช้บริการของเพจเช็คอินเฉิงตูนะครับ บริการดีแนะนำเลยนะครับ อันนี้ใครถ้า จะไปรู้เส้นทางปี้เผิงโกหรือสี่ดรุณีเนี่ย ก็คือติดต่อเช็คอินเฉิงตูได้ เราขออวยยศเลย พี่ที่เขาติดต่อเนี่ยเขาถามเราตลอดว่าเป็นยังไงเที่ยวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เรามาแวะชิโคนี่นะครับ ที่บริเวณ IFS นะครับ อันนี้ก็มาแวะร้าน Hot Max นะครับผม อันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศในเมืองให้ดูนะครับ ก็คล้ายๆสยามบ้านเราแต่มืดๆแล้วเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าคนก็เริ่มน้อยแล้ว แต่ก็ยังมีคนอยู่นะครับ อ้อลืมบอกค่าทัวร์ไปนะครับ อันเนี้ยค่าทัวร์ทั้งหมดตกแล้วคนละ 4,500 รวมค่าเข้าอุทยานแล้วนะครับ ราคาต่อคนก็คือ 4,500 บาทนะครับ อันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างนิดหน่อย ยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ